ผมเชื่อว่าการเขียนบทกวีเนี่ย ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นแบบ lyrical ทั้งหมดก็คือเป็น realistic เป็น ผมคิดว่าไอการเขียนแบบนี้มันครอบมานาน จนถึงปัจจุบันนี้เวลาเราอ่านบทกวีเราก็จะรู้สึกว่าต้องเป็นความรู้สึกของผู้เขียนแน่ๆออกตาวิโอ ปาสกวีเม็กซิโกเหมือนจะบอกว่าบทกวีเนี่ยทำให้เราเห็นสิ่งต่างๆมันเคลียร์ไปหมดเลยอะ แต่ในขณะพอล เซลานเนี่ย บอกว่าบทกวีเหมือนข้อความที่อยู่ในขวดลอยน้ำ แล้วก็ผมก็เติมความคิดผมไปอีกว่า ข้อความที่อยู่ในขวดลอยน้ำนะฮะเวลาลอยในทะเลเนี่ยข้อความนั้นน่ะบางที มันอาจจะไม่ถึงใครเลยสักคนและบางทีเนี่ยถึงแล้วอ่านก็ไม่เข้าใจอยู่ดีไม่รู้เรื่องว่าสารส่งเมสเสจส่งถึงใครผมก็จะมักปฏิเสธเสมอว่า กวี เป็นคนธรรมดามากแล้วก็มีหน้าที่ก็เหมือนคนธรรมดาคือ แล้วก็สะท้อนในสิ่งที่ตัวเองรู้สึกแล้วก็จะรับใช้อะไรหรือเปล่าเนี่ย ผมไม่เชื่อในเรื่องของพันธกิจของการเป็นนักเขียนที่ต้องมีอะไรบางอย่างที่สูงส่งแต่ว่าผมคิดว่า ถ้านักเขียนหรือว่ากวีนี่รับใช้ตัวเองเนี่ย รับใช้ตัวเองเลยนะฮะ เพราะตัวเองมันมีมนุษยธรรมอยู่ สิ่งที่เขาออกมาเนี่ยโดยที่ไม่ต้องตั้งเป็นทฤษฎีหรือว่าอุดมการณ์ใดๆเลยแต่ว่าแค่เขารับใช้ตัวเขาเองเนี่ย ถ้าเขาเป็นคนที่พอจะมีความดีอยู่บ้างเนี่ย ผมคิดว่ามัน อื่นโดยที่ไม่ต้องตั้งหมายหลักว่าจะต้องไปสู่จุดนั้นจุดนี้ฮะองค์ความรู้ของกวีเนี่ย มันก็อยู่ในบทกวีที่กวีต่างๆได้เขียนไว้หมายถึงว่ากวีคนหนึ่งเขียนเขาก็ คือถ้าเขาได้อ่านอะไรมาเยอะเนี่ย เขาก็จะมีก้อนความคิดบางอย่าง ก็จะอยู่ในบทกวีของเขาแหละถ้าเขายิ่งถ้าเขาไม่ได้เขียนงานประเภทอื่นเนี่ยคนคนหนึ่งเนี่ยถ้าสมมติว่าเขาไม่ได้เขียนงานอย่างอื่นแต่ว่าเขาเขียนบทกวีมาจนกระทั่งสิ้นชีวิตไปเนี่ย ก้อนความคิดต่างๆของเขาเนี่ยชุดความคิดของเขาเนี่ยจะอยู่ในบทกวี ดังนั้น ถ้ากวีไม่อ่านบทกวีเนี่ย มันก็เท่ากับว่าทำให้เขาไม่ได้รับ ชุดความคิดบางอย่าง แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ก็ ละเลยไม่ได้ที่จะต้องไป ที่จะ ไปอ่านงานอื่นๆวิชาการก็จะอยู่ในบทกวีได้แต่จะทำยังไงไม่ให้มันแข็งเป็นแท่งๆ หรือว่าประวัติศาสตร์ก็อยู่ในบทกวีได้ หรือปรัชญาถ้าเป็นบทกวีที่เป็นฉันทลักษณ์เนี่ยมันจะง่ายกว่าที่จะบอกว่ามันเป็นบทกวีเป็นกลอนเป็นบทกวีหรือไม่เพราะว่ามันมีฟอร์มของมันอยู่ คือพอเป็นฟอร์มเนี่ย มันก็จะเป็นเทคนิคอ่ะแต่ว่าไอ้ความเป็น poetic ที่บอกเนี่ยความเป็นกวีความเป็น แปลยังไงนะ poetic ภาษาไทยความเป็น คือเวลาผมดูหนังเนี่ย ผมจะเห็นเลยว่ามัน ผมจะเห็นเลยว่าคำพูดไหนมันเป็นบทกวีด้วยความรู้สึกนะคือ ไม่ได้ตั้งใจหรอกแต่ว่าเวลาเห็นซับไตเติลขึ้นมาบางทีเนี่ย เวลาเปิดเรื่องขึ้นมาเนี่ย หนังฝรั่งเต็มไปด้วยบทกวีอ่ะหรือไม่ในคำพูดอ่ะ ซึ่ง ผมก็บอกไม่ได้ว่าเฮ้ยแล้วผมจะ capture มันยังไงว่าอันไหนเป็นบทกวีแต่เวลาดูหรือว่าฟังหรือว่าอ่านเนี่ยหรือว่าในหนังสือเนี่ยเวลาอ่านเนี่ยในนิยาย บางทีผมก็เห็นบทกวีในนั้นน่ะ คือเห็นเป็นวรรคของบทกวีว่ามันเฮ้ยนี่มันเป็นวรรคบทกวีเลยเยี่ยมยอดมากแล้วอ่านแล้ว มันจะต่างกับวรรคอื่นๆน่ะการที่เราจะต่อสู้ความคิดของเราเนี่ยงานของเรากับบรรณาธิการสักคนเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะฮะ บางทีงานเราอาจจะดีแล้วก็ได้เราทำเอง ไปก็ดีก็ได้แต่ว่า ครั้งแรกที่ พอโยทำหนังสือเสร็จนะฮะแล้วก็เขียนคำตามให้ผมเนี่ย ผมต้องอ่าน บทกวีของผมใหม่ทั้งหมดว่าโยได้ คือผมไม่เคยเห็นว่างานผมเป็นแบบนี้ แล้วก็ พอผมอ่านเสร็จคำตามที่โย เขียนเนี่ย ผมอ่านงานเพื่อที่พิจารณาว่าเฮ้ยงานผมอ่ะมันเป็นอย่างที่โยเขียนจริงหรือเปล่า ซึ่งผมคิดว่า ผมไม่มีทางที่จะเห็น ว่าผมเขียนอะไรได้ครอบคลุม มันมีบางมุมที่ผมไม่รู้สึกตอนที่ผมเขียนนะผมไม่รู้สึกว่าผมเขียนอะไรหรอก คล้ายๆว่า ถ้าโยไม่ส่องให้เห็นเนี่ยผมก็จะไม่เห็นว่างานผมเป็นแบบนี้ซึ่งผมคิดว่า บางครั้งเราต้องลดไอ้ความอัตราแรงๆของเราที่แบบรู้สึกว่ากูเจ๋งเนี่ย ไปเผชิญหน้ากับบางสิ่งบางอย่างและถ้าหากว่าเราถูกปฏิเสธเนี่ย ผมคิดว่าเราอาจจะสร้างสรรค์งานที่ดี กว่าชิ้นที่เรารู้สึกว่าดีแล้วเล่มต่อไปด้วยซ้ำไปผมว่านี่เป็นสิ่งสำคัญครับเวลาเราสร้างงานเนี่ย ผมก็เห็นด้วยกับอุทิศนะครับว่าคือ เราอย่าไปสร้างภาชนะก่อน คือจริงๆงานวรรณกรรมทั้งหมดหรือว่างานวิชาการ เอางานวรรณกรรมดีกว่าอธิบายง่าย คืองานวรรณกรรมที่มันออกมาเนี่ย ทฤษฎีจะมาทีหลังนะฮะ แล้วจะมาบอกว่านี่คือ post colonial เป็น post modern เป็น hybridity อะไรก็ว่าไป คือคนเขียนเนี่ย ไม่ได้จำกัดตัวเองหรอกว่าคือเป็นอะไร ไม่มีความจำเป็นที่เราจะจำกัดความว่า เราทำอะไรอยู่คือผมคิดว่า เอา เนื้อสารดีกว่า ภาชนะมันก็จำเป็นอยู่เหมือนกันอันนี้เอาคำของอุทิศอะไรเนี่ยคือมันก็จำเป็นแต่ว่าผมคิดว่าสาร ข้างในเราต่างหากที่มันมีความจำเป็นแล้วก็ สารที่เราเอาออกเนี่ย มันอาจจะสร้างภาชนะของมันเองอยากให้เน้นที่ตัวเนื้อสารมากกว่าตัวรูปแบบคือ ถ้าเราคิดตั้งแต่แรกแล้วเนี่ย มันก็ทำให้เราอึดอัดที่จะบางทีมันอาจจะไหลไปอย่างดีก็ได้ถ้ามันไม่มีเราไม่รู้ว่าภาชนะเป็นกลมหรือว่าแบนว่าเป็นสระขนาดใหญ่ขนาดนี้ก็ได้ แต่ถ้าเรากำหนดขนาดของมันไปเนี่ย เราก็อาจจะได้น้ำแค่ขวดเดียว แต่ถ้าให้ภาชนะมันลื่นไหลไปได้เนี่ยมันจะขยายจะหดแค่ไปก็แล้วแต่ผมคิดว่าน่าจะดีกว่าครับการครีเอทีฟเนี่ย มัน โอเค แรงบันดาลใจที่เกิดขึ้นโดยปกติ แต่ในขณะเดียวกันก็คือ เราก็สามารถที่จะสร้างแรงบันดาลใจด้วยตัวเราเองด้วยก็คือแต่ว่ามันก็อยู่ที่วิธีการของแต่ละคนแหละว่า ถ้าเขียนไม่ออกจะทำยังไงเวลาเขียนบทกวีเนี่ยผมมีวิธี2อย่างแบบง่ายๆก็คือหนึ่งก็คือผมตั้งชื่อก่อน จากประสบการณ์ฮะตั้งชื่อก่อนแล้วก็ ชื่อนั้นแหละมันจะกำหนดเนื้อหา ของบทกวี อีกด้านหนึ่งก็คือ เขียนก่อน เนื้อหามาปุ๊บแล้วก็สุดท้ายผมก็พยายามคิดว่ามันน่าจะชื่ออะไรซึ่งก็แล้วแต่ ก๊อกน้ำ อาจจะเป็นบทกวี อีก 2-3 วัน 4-5 วันหรือว่าอีก1 เดือนข้างหน้าก็ได้แต่ว่าผมเริ่มคิดแล้วก๊อกน้ำมันคืออะไรวะมันทำหน้าที่อะไรเงี้ยมันน่าจะมีเชิงปรัชญาเกี่ยวกับก๊อกน้ำหรือเปล่าเงี้ย ก็คือก๊อกน้ำเพราะผมเคยใช้ก๊อกน้ำผมก็รู้ว่าก๊อกน้ำคือมันอยู่ตรงไหนของบ้านอะไรเงี้ยคือ แล้วมันมีปฏิสัมพันธ์กับผมยังไงกับคนอื่นยังไงมันพูดได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยผมอาจจะให้มันพูดหรือว่าก๊อกน้ำเป็นเพศชายว่าเพศหญิงเนี่ยซึ่งผมคิดว่า กวีน่าจะทำได้นะถ้าคุณไม่ติดกับว่าคุณต้องรอแรงบันดาลใจแต่ว่า คุณต้องใช้พลังในการคิดสักหน่อยคือลองคุณคิดว่ามันน่าจะเป็นบทกวีได้ไหมคือไม่อันนี้คืออีกประเด็นหนึ่งครับว่าเพราะว่าคนกำลังมองว่าคนที่จะเขียนบทกวีเนี่ยต้องเป็นกวีเท่านั้นจริงๆมันไม่ใช่ไงคือ ต่อให้น้องๆเขียนแต่เรื่องสั้นเนี่ยน้องๆก็เขียนบทกวีได้แต่ว่า ถ้ายังคิดยังยึดกับนิยามว่ากวีเท่านั้นที่เขียนบทกวีเนี่ย คือมันเหมือน มันเป็นสมบัติเก่าของ ยุค สมบูรณาญาสิทธิราชนะฮะหรือว่าอะไรต่างๆก็คือกวี จะเป็นผู้สูงส่ง แล้วก็เพราะว่าสมัยนั้นก็คือคนที่เรียนหนังสือมันน้อย คนที่เป็นแบบสุนทรภู่น้อย คนที่เรียนหนังสือสามารถที่จะเขียนบทกวีได้เขียนกลอนได้เนี่ยก็เลยถูกมองว่าเป็นคนที่มีการศึกษาสูง ทีนี้ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้ว คนเรียนหนังสือกันเยอะ โดยส่วนตัวผมเนี่ยผมก็ยังเชื่อว่าคนที่ไม่เรียนหนังสือเนี่ย ก็เขียนบทกวีได้แม้กระทั่งว่าอ่านก็ไม่ได้แต่ว่าเขาพูดได้ผมเชื่อในเรื่องของ มนุษย์สามารถที่จะ impress แสดงออกสิ่งออกมาด้วยคำพูดของเขาได้ เขาก็สามารถที่จะพูดออกมาเป็นบทกวีได้ ดังนั้นที่ยกตัวอย่างเมื่อกี้ ก็ได้เขาอาจจะเป็นกวีด้วยซ้ำไปแต่ว่านิยามที่เราถูกฝังหัวว่า กวีต้อง1 2 3ที่เราเห็นอยู่ตามหน้าทีวีตามเวทีเท่านั้น พอเป็นคนที่นิรนามมาเนี่ยชักจะไม่แน่ใจว่านี่คือกวีหรือเปล่า แต่เนื้อสารของเขาต่างหากที่จะบ่งบอกว่าเขาคือกวีหรือไม่